สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดแชร์โพสต์ของ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะผมอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะเพื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel เป็น คิว อาร์ code ด้านล่างเพื่อสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้ก่อนได้เลยนะ คลิกเข้าไปได้เลยนะผม เอากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะผมเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook เพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้ได้เลยนะผมบริการเลือกบริการที่เพื่อนๆสนใจถูกใจได้เลยนะผมคำอธิบายนะผมอย่าลืมอ่านกันด้วยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยนะผมมาในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์ โพสต์ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะก็จะเป็นโพสต์นี้นะผม นี่เลยนะยอดแชร์ผมมีอยู่ที่สองแชร์เองเท่านั้นนะผมกดปุ่มแชร์ตรงนี้นะผมจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะ คัดลอกลิงก์มาได้เลยนะผมกดวางลิงก์ได้เลยนะผมใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มสักหนึ่งร้อยแชร์เลยละกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดแชร์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะผมระหว่างที่รอจะขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์ให้เพื่อนเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อจะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่อ่าตรงนี้นะผมจะเป็นเลขอ่าขออภัยว่าเป็นวันที่นะครับเลขรหัสออเดอร์จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะผมรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ด้านนี้เลยนะด้านขวาสุดเลยผมจะเป็นสถานะนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูบริการนะผมจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำมาให้กับเรานะผมเพื่อสนใจบริการไหนนะผมสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูเติมเงินนะผมก็จะมีอ่าห้าช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Wallet สแกน คิว อาร์ Code ซองอั่งเปา Wallet หรือว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่าชิวเพย์นะผมเป็นช่องทางใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code ละกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดเติมเงินได้เลย ขึ้น คิว อาร์ code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะกดวางลิงก์ TikTok เราลิงก์คลิปวิดีโอนะครับใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเพื่อนก็สามารถมาติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะและกดส่งตัวไปได้เลยหรือเราจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปนะผมจะเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะผมแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดแชร์ที่เพิ่มไปน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องขอเช็คดูก่อนนะ ตอนนี้สองแชร์นะลองกด refresh ดูเลยแล้วกันนะ อันเรียบร้อยนะผมยอดแชร์ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็เมื่อกี้นะผมแค่สองแชร์เองเท่านั้นนะตอนนี้เพิ่มมาเป็นร้อยเลยนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผมเว็บไซต์ที่สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะผมหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์นะผมสามารถมาคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยแบบสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ